เริ่มครับโอ้ ขาวขาวต่อครึ่งลูกขาวต่อครึ่งลูก <laughs> เอาไม่ต่อมาเลยครับ ขาวต่อครึ่งลูก เอาเลยเอาเลย
น้าน้อย วิ่งริมดิวิ่งริมเนี่ย
เอ้ย เอาหน่อย พี่แบงค์ไม่มาพี่แบงค์ พี่พี่แบงค์ไม่มา
ในสนามครับนู่นนู่น
นะนะนะ
อยู่ปีกซ้ายนู่นครับ
ยิงเลยยิงเลย สีฟ้าต่อครึ่งลูก
เอาราคาเรื่อยๆเลย
เอาง้างง้างง้าง
สวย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 มา
วางเตะแล้ววางเตะแล้ววางเตะไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไร ม่วงม่วงจัดตัวลงเลยนะผมผมไม่ลงผมสู้ไม่ได้ ง้างแล้วครับง้างแล้วครับ เจมว่าไงเอ้า เอ้ย <laughs> คู่นี้ไม่ซ้อมด้วยกัน เอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ย แมตช์นี้คิดว่าชนะหรือแพ้ครับ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบชนะห้าสิบ ชนะห้าสิบ ชนะห้าสิบ นะทำไมไม่เอาตัวจริงลงเนี่ยตัวจริงเนี่ย เล่นเล่นไม่เข้ากันเลยอ่ะนะดูดิ <laughs> ไม่เคยซ้อมนี่ซ้อมด้วยกันทุกอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์เด็ดนะโอ้ ดูดูดู ไม่เข้าขากันเลยเห็นไหมนั่นยิงมั่วอีก นะเอาน้ำมาสี่แพ็คอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายเดี๋ยวผมสั่งไว้ยัง สั่งเดี๋ยวผมจ่ายไม่เป็นไร ครับ เอาเดี๋ยวกำลังไปเอา เออ รถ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  จัดเลยจัดลงเลยจัดลงเลยใครอยู่ตรงไหน ไปเอาเสื้อไง ประกอบปะ ไม่รู้อะ ใครเป็นประตู จัดนะ
เอาปิงก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ปิงไอ้ไอ้
โอ้เหรอ สวย สวย เอาเลยพ่อเอาเอาเอา สอยเลยสอย เอาเพื่อนไม่เติมเพื่อนไม่เติมเออเอาได้อยู่ วางเตะวางเตะ อ่า อย่าปล่อยง้าอย่าปล่อยง้าคนนี้อันตรายบอกแล้ว จัดตัวจัดตัวใครลงน้ำผันใส่รองเท้าดิ น้ำผันใส่รองเท้าอ่ะ ฮะอะไรนะ สวย มองเพื่อนไป ได้อยู่ได้เพื่อน สวยสวย มองมองมองเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนเปิด เฮ้ยเฮ้ยเข้ายังกรรมการเข้ายังกรรมการเข้ายัง เข้าแล้วเข้ายัง
เข้ามาเข้าไม่เห็นเต็มไง
ฮะ เข้ายังนะเลยเข้ายัง โอ้โห
เออถ้าถามสีขาวไม่เข้าหรอก ไปเลยเข้ายัง
เข้าเข้ายังเปิดถามเข้ายังเป็น
เข้าเปล่า เฮ้ยยอมรับได้เฮีย
เข้ายังเมื่อกี้ โอ้ เออ
กล้องจับอยู่ไม่เหรอไม่ใช่
เออ
เข้าไม่เข้าไม่เข้าเหรอ
เฮ้ย เข้าวะเข้ายังเฮ้ยกรรมการนะเอาหน่อย
เฮียกรรมการมีมจะมาเถียงทำไมเนี่ยพี่แมนเฮียกรรมการยังไม่ให้เลยเกือบบ้าครับเนี่ย
เมื่อกี้เข้าไหมนะเมื่อกี้เข้าไหมนะ ลูกนั้น <laughs> ลูกนั้นนะเข้าใช่ไหม
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าใช่ไหม
เข้ากรรมการต้องให้เรา
กรรมการอยู่ฝั่งเดียว
มันไม่มีอะไรแมน
แล้วจะมีกรรมการแมนเฮียจะเถียงอ่ะ
เออเออเออ
แต่เมื่อกี้เขายืนอยู่แล้วมันไม่เข้าไม่เข้า
<laughs>
เหมือนลิเวอร์พูลชนะแพ้ตีหนึ่งจะเอาไปชนะกลับไปชนะได้ปะล่ะ
นี่ สีม่วงครับแพ้ทีมไหนแพ้ได้ครับแพ้ทีมขาวนะ เออ เจอทีมขาวจัดหนักครับเจอทีมขาวอ่ะ แพ้ใครแพ้ได้ครับแพ้ทีมขาว โมโหแล้วเว้ยพี่ออฟโมโห สวย อ้วกแตกอยู่เลย ไปแทงนุกถึงตีห้า
เออน้ำน้ำอยู่ไหน
นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะปากปากทางนั่นน่ะไปเอาดิ
ทำไมมีแค่นี้
ดูดิ
เอาของสีเขียวเนี่ยสีเขียวเขามีน้ำอยู่แล้ว พี่เรามีน้ำ
คือเราไม่จะซื้อน้ำเหรอพี่
ถือนี่ไง
เอาหน่อยเอาหน่อย สวย ยิงเลยไป
ไอ้นี่พักครึ่งเปล่าวะ
ไม่มีเยี่ยยี่สิบทีอ่ะ
ยี่สิบนาทีเลยเหรอ โอ้ยเฮียตายเหอะเอาจริง
ไปหรอก
เฮียเฮีย
heat stroke heat stroke
ฮิสโตกอ่ะ
heat stroke น้าแมนฮิตทีเรียน้าแมนอะฮิตขาดหีไม่ได้
เดี๋ยวมึงลงเลยพวก
ไม่ได้นะ
ลงกลับบ้าน
อะไรไม่ได้
บอกก็ไปอย่างเนี้ย
พี่บอยก็ชิ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยคนเพชรเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ไหมนะ พี่บอยคนเพชรใช่ไหมบัลลาดใช่ไหม
คนเพชรดีทุกคน
โอ้โห
เพชรกันยาป่ะ
เออ ไปไปไปเนี่ยงาเลยงาเลยโอ้ลากเยอะ พี่ออฟระดับปรมาจารย์แล้วผ่านแกยาก
ไอ้เฮียเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตรงครึ่งสนามนะ
จัด จัดที่ว่าใครลงตรงไหนเนี่ยสีเราเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ได้อยู่ อ๋อ อาจารย์ อาจารย์เป่าหน่อยใบใบเหลืองห้าสิบบาทอ่ะอยากได้ตังค์อ่ะ ไม่มีไม่มี
อยากได้ใบเหลืองแต่ใบเหลืองไม่มีเลย
ฟรีคิกไปเอาเอาเลยหน้าพี่โคมอ่ะ โอ้โห เอาเอา เอาเอา เอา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 แล้วเอาแล้วตัวจริงลงแล้ว ระวังสองคนนี้ไวมาก ระวังนะ ไวมากไวมาก หาช่องเก่งด้วยระวังนะไปแล้วนั่นไงเห็นไหม เอาหน่อยเอาหน่อยเอาแล้วเอาแล้วนะสอนได้บอลนะสอนได้บอลไป นายพล ไปดิว้าว เพื่อนว่างแล้วไปสวย กับนายพลไป เอาหน่อย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคู่ขามาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนั่นไงนั่นไง สวัสดีครับพี่รับ เรียบร้อย เออ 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 ขาวได้ขาวได้ อ่ะ เปลี่ยนตัวใช่ไหม เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวสีฟ้าเปลี่ยนตัวเอาเบอร์ไหนครับ
เบอร์แปด
เบอร์แปด แปดแปดแปดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โอเค เบอร์แปดแทนเบอร์เก้า ไป ฮะ
ไอ้ตื่นยังอ่ะ เออ
เอ้ยนี่มันเมา มันเมามันต้องเอามันลงมันเตะบอลไม่ถูก มันเมา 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 ตอนนี้ปล่อยได้ปล่อยได้มันเมา เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โอ้ยตัวโหดชุดนี้ตัวจริงเลยเนี่ยชุดเนี้ย นั่นเรื่องนี่รอกินเบียร์อย่างเดียวแล้วเนี่ยส่งลูกน้องไปเนี่ยใช่ไหมรอกินเบียร์อย่างเดียว
เราไม่ต้องเหนื่อยเองครับดับนี้แล้ว
ดำดีแล้ว วิ่งไม่ไหวหรือว่าไม่อยากเหนื่อย เอาบี้หน่อยบี้หน่อยโดนนำอยู่ โดนนำอยู่ โดนนำอยู่ โดนนำอยู่
ยืดไปเลยต่อยืดไปเลย
เออไปไปจ่ายงาน สกอร์หนึ่งศูนย์ ใช่ เต็งแชมป์เต็งแชมป์ ไปไป สวยเบอร์ได้เพื่อนนะเอาเอาเอางานก็ได้ ยิงเลย เออ อะไรอะไรไปไปไปหลุดแล้วหลุดแล้วสวยงามโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว สู้สู้กองเชียร์เชียร์อยู่นะสู้สู้สีฟ้า สีฟ้าสู้หน่อยสีฟ้า สวย อ่ะโทษกันโทษกันเปล่าเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรหายากรุ่นนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายกมือไหว้สวยๆ โอ้ อ่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวสีฟ้าเปลี่ยนตัวแป๊บแป๊บแป๊บเบอร์ไหนครับ อ่าเอาลงโอเคไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใส่รองเท้าเร็วๆใส่รองเท้าเร็วๆ ไหวไหมวันนี้ไหวไหม ไม่ได้ไหวไหม งานแล้วงานแล้วงานแล้วโอ้โห ถ่ายรูปเดินถ่ายรูปให้หน่อยดิลูกพี่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย สวย นี่ครับพี่นัทสู้ๆวันนี้ สวยโอ้ยจับบอลหลุด
ทีมเหลืองมีแต่นักเตะขี้เมาอ่ะ
ต่อต่อต่อให้ขาวสองลูกเลยลูกเดียวผมว่า เสื้อก็ไม่พอ Heat heat stroke heat stroke เอาหน่อยเอาหน่อยสีฟ้า บุกเลย
พี่ตีตรงนั้นแกนไหนอะ
ไม่รู้อะ เอาแล้วพี่ออฟหมดเว้ยพี่ออฟหมดแล้วเว้ย <laughs> เอ้ยมีเบรกเว้ยเชิงมันยังมีไม่ธรรมดา เอาแว่นแว่นมันมีอะไรกันนั่นแรงวะให้มันมาอยู่ทีมเขียวมันก็ไม่มาทีมเขียวคนไม่ครบมันก็ไม่มา <laughs> นานนี่เลี้ยงเด็กดีนะเนี่ย <laughs> เอางานแล้วงานแล้วสวยสวยรู้ทางกันคู่นี้รู้ทางกัน มันไม่ใช่พี่แบงค์ดีกว่า
อ๋อลงแล้ว สอพี่สอ
ให้แกเล่นก่อนดิแกเพิ่งได้อยู่แกยังวิ่งอยู่ฮะหมดแล้วเหรอแล้วสองหมดแล้วเหรออะไรเนี่ย เออไปไปไป คนคนนั้นใส่กางเกงขายาวเตะให้ถอดกางเกงขายาวออกนะ
ไม่ได้ครับ ใส่ขาสั้นเล่นไม่ออก
สวย ได้อยู่ได้อยู่
ใจเย็นปิง
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย เพื่อนนะเพื่อนวิ่งหน่อยช่วยหน่อยสีฟ้าสีฟ้าเอาหน่อย ไหน เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคพี่น้องกันพี่น้องกัน
บล็อกบอลนะบล็อกบอลนะ
นายพลเอาหน่อยนายพลเอาหน่อยเอาหน่อย นี่มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ เอออะไรเนี่ยนายพลเนี่ย
ไปไปตรงนู้นเลยก็ได้นะ
เออ เออ โค้ชโค้ชโค้ชกวนโค้ชกวนอะ
ตั้งกรรมการ
ฮะ
เก็บบอลเล่นหน่อยเอ้ยเก็บบอลเล่นหน่อยเอ้ย
กรรมการไม่ทันเกมเลย จะให้คนอื่นเป่าต่อเพราะแกใช้นกหวีดอยู่คนเดียว เยอะ โอ้โห คนนี้ฮอตจริงๆ
ไม่รู้งี้น่าจะซื้อเหล้าให้สักสองกลมเมื่อคืน
ฮะ มันไม่กินนะเดี๋ยวมันนั่งอยู่กันนั่นน่ะมัน ฮะ เออ มันนั่งซุ่มอยู่คนเดียวมันอ่ะ
ระวังนะ
เฮ้ยลูกพี่ผมมาเว้ย
มึงจะเอา
อะไรครับลูกพี่
มึงจะเอาเสื้อเขียว
เฮ้ย
อะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใส่เอี้ยมไอ้เหี้ยเสื้อมันเยอะ มันฟิตมันฟิตกว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงไปเลยเออยิงก่อนได้เปรียบ
เพื่อนต่อที่เติ้งละ
เอาแล้วหมดเวลาแล้ว
ชนะไปยัง ไม่ได้เลยฟังกรรมการ
โอ้